เฮ้ๆทุกคนลืมกันหรือยังครับสำหรับ Blox Fruits นะฮะและนี่ก็คือเรื่องราวตลอด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะตั้งแต่สิ้นปีนะ สิ้นเดือนธันวาจนถึงปัจจุบันนะครับนะมีอะไรเกิดขึ้นกันบ้างเราไปดูกันในคลิปนี้ดีกว่าครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ ETC Shop บริการซื้อขาย ID ไก่ตันราคาถูก มีทั้งไก่ตัน map King Legacy นะครับ แล้วก็ map Blox Fruits มีทั้งไก่ตัน 6 หมัด ไก่ตันดาบคู่โอเด้งไก่ตันผ้าคลุมหนวดดำ แล้วก็นอกจากนั้นครับ ทางเว็บไซต์ ETC Shop นะครับ ก็ยังมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆนะครับผม บริการทำดาบคู่นะครับ บริการทำผลตื่น และก็ยังมีบริการอื่นอีกมากมายเลยครับ สามารถมาลองใช้บริการกันได้นะที่ ETC Shop นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับเปิดเรื่องมาก็หาเรื่องกับบอสอาคาอินุเลยนะครับ เพราะว่าเลเวล360 เนี่ย ผมเพิ่งมาถึงเกาะแมกมาเองเว้ย และประเด็นคืออะไรรู้ไหมฮะ คลิปนี้เนี่ยผมถ่ายทำทั้งหมด กี่วันไม่แน่ใจจำไม่ได้ ซึ่งล่าสุดที่อ่านคลิปนะฮะก็คือวันที่ 6 เดือนมกราคมนะครับ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกๆคน FC ทุกคนที่ติดตามคลิป Blox Fruits จากช่อง YouTube KTC GAMER มีจุดด้วยแล้วกันครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ Happy New Year ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมเราจะมาเริ่มเรื่องกันที่เกาะแมกมานะครับ ผมจะเล่าทั้งหมดเลยนะครับว่าผมไปเจออะไรมาบ้างนะครับ ตลอดคลิป หรือว่าตลอดทั้งปีนะครับ สิ้นเดือนธันวาจนถึงวันที่ 6 มกราคมนะ ระยะเวลาก็ค่อนข้างหลายวันเลยนะครับ ประมาณ 2-3 อาทิตย์ได้เลยนะครับ ตลอด 2-3 อาทิตย์เนี่ยผมไปประสบพบเจอกับอะไรมาบ้างนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้หมดเลยในคลิปนี้นะฮะ เปิดเรื่องกันที่เกาะแมกมาเหมือนเดิมนะครับ ในวันนี้ผมเลเวล 374 นะครับ ซึ่งก็เป็นเลเวลที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะเนื่องจากว่าการฟาร์มของผมนะฮะไม่ได้ใช้คูณ 2 ช่วยนะครับ ย้ำผมไม่ใช้คูณ 2 นะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมเลเวล 376 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ไปเกาะใหม่ได้แล้วนะครับอัพผลปีศาจนะครับ บินมาที่เกาะเงือกครับผมนะ หรือว่าเกาะ นี่เลยนะฮะมันต้องมุดน้ำลงไปตรงนี้นะครับ ก็เล่นตามเข็มทิศมาเนาะเข็มทิศบอกให้ไปไหนก็ไปตามเข็มทิศนะครับ ก็มาลงที่เข็มทิศตรงนี้นะครับ ก็ ขั้นตอนแรกนะครับนะเผื่อใครที่เล่นไม่ถึงหรือว่าเล่นถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็ อาจจะค่อนข้างงงๆและสับสนนิดนึงนะครับ ว่าตรงนี้เนี่ยมันคืออะไรนะไอ้ตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็คือจุด warp นะครับหรือจุด teleport นะมันจะพาเรามาที่ใต้ทะเลนะครับ หรือว่าเกาะเงือกนะครับ ที่ใครหลาย ๆ คนแบบว่ารู้จักกันใน map วันในเรื่องของวันพีซก็คือเกาะเงือกที่มีเจ้าหญิงที่แบบน่ารักมากๆนะครับ แล้วก็ราชาเนปจูนนะครับนี่ก็มาถึงก็รับ quest เลยนะครับ ในช่วงการรับ quest นะครับ ผมก็มารับ quest แรกนะครับ ก็คือ quest เริ่มต้นนะ มันให้สังหาร Fishman Warrior นะครับ หรือว่ามนุษย์เงือกนะครับนะเป็นทหารเงือกนะ ก็ทำ quest ไปเรื่อยๆแหละฮะ จนสุดท้ายก็นึกเอะใจขึ้นมาได้นะครับ ว่าเอ๊ะเรามาเกาะใหม่ทั้งทีเนี่ย ไม่ได้ไปตีบอสหรอวะอะไรเงี้ยนะครับนะ พยายามเดินตามหาบอสอยู่นะครับ ก็หาบอสไปสักพักหนึ่งก็เห็นบ้านหลังใหญ่ๆนะครับ ก็เข้าไปหาบอสนะครับจนสุดท้ายก็ได้ประสบพบเจอกับบอสนั่นแหละเนาะไม่มีอะไรมากนะครับตอนแรกว่าจะฟาร์มต่อแล้วไปไปมาๆผมเจอบอสนะครับนี่บอสเกิดพอดีนะครับไอตัวนี้เนี่ยน่าจะชื่อ อะไรอะโอเด้งเหรอนะครับเนี่ยนะไม่รู้เหมือนกันชื่ออะไรนะครับลืมชื่อแล้วใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยละกันไม่ตอนแรกๆก็เหมือนจะง่ายนะแต่พอไปไปมาๆครับก็ยากเหมือนเดิมครับการตายเนี่ยเป็นเรื่องปกติประจำช่องเราอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะ แล้วจนสุดท้ายก็สามารถกำจัดบอสโฮดี้ได้นะครับไอตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันเก่งมากนะครับมันมีเลือด2ขีดนะก็คือแบบเวลามันใกล้ตายอะไรเงี้ยมันจะเปิดร่างบังไคหรือร่าง ulti วะนะมันจะแบบแปลงร่างมันจะเก่งขึ้นนะฮะแล้วก็เลือดมันจะเต็มด้วยนะครับตัดมาที่เลเวล222ครับเอ้ยโทษที422นะครับผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับจนถึงเวล431นะฮะแล้วก็ ไปอ่านคอมเมนต์นะครับคลิปที่ลงไปก่อนหน้านี้ของ Blox Fruits นะครับ ได้มีโอกาสไปอ่านคอมเมนต์ของน้องๆ FC ทุกคนนะครับก็ไปสะดุดกับคอมเมนต์หนึ่งนะครับที่มีคนบอกว่าพี่ครับพี่ครับผลพระมันซื้อได้ครับ นี่ฮะมีคอมเมนต์หนึ่งนะครับที่บอกว่าพี่ผลพระซื้อได้อะไรเงี้ยนะครับตรงนี้ที่บอกว่าร้านค้าหลอกคือกองเอเนลนี่นะฮะผมสะดุดกับคอมเมนต์นี้นะครับคอมเมนต์นี้น้องเขาบอกว่าพี่ซื้อผลพระได้นะครับในช่วงนั้นนี่ถ้าผมจำไม่ผิดนะผมน่าจะพูดเกี่ยวกับผลพระนะครับนะว่าแบบเอ๊ะผลพระนี่มันได้มายังไงมันสุ่ม drop ยากหรือเปล่านะครับจนกระทั่งมีน้องเขามาคอมเมนต์บอกว่าพี่ผลพระซื้อได้นะครับผมก็เลยมาดูที่ Blox Fruit Dealer นะซึ่งในการซื้อผลพระของผมเนี่ยนะครับบอกเลยว่ามันเปลี่ยนชีวิตผมมากนะครับทุกคนนะคือแบบเปลี่ยนเป็นหลังมือเป็นหน้าไอ้ไม่ใช่ดิหลังตีนเป็นหน้ามือนะครับไอ้ผลพระเนี่ยนะครับสามารถซื้อได้ในราคา 1,200,000 เพชรนะครับขอบคุณน้องมากนะครับที่คอมเมนต์บอกนะส่วนมีอันไหนที่ผมยังไม่รู้ทุกคนคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับผมก็มาซื้อผลพระ นะครับและผมบอกเลยว่าหลังจากนี้นะฮะมันจะเปลี่ยนชีวิตผมไปแบบทันทีนะฮะเพราะเนื่องจากว่า ผลพระเนี่ยนะฮะเราซื้อแล้วนะครับมันก็ใช้ skill เลยนะครับ และประเด็นคืออะไรรู้ไหมครับประเด็นคือผลแสงของผมเนี่ยนะฮะ ผมไม่ได้ซื้อเว้ยผมไปแลกมาจากกิจกรรมนะฮะไอเก็บไอริบบิ้นหรือว่าอะไรสักอันนึงน่ะเก็บครบแล้วไปแลกผลแสงนะฮะแล้วพอมาดูอีกทีนึงครับผลแสงเนี่ยนะฮะมันต้องซื้อนะครับ 650,000 นะครับและคิดว่าจะต้องฟาร์มเลเวลใหม่แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลย ช่างมันเถอะนะครับไหนๆก็ซื้อมาแล้วนะครับก็ขออนุญาตลองความสามารถของผลพระหน่อยละกันมันว่ายนะ ได้ผมเห็นเขาเดินบนน้ำได้เขาทำไงกันวะใครรู้คอมเมนต์บอกเลยนะว่าทำไมผลพระถึงเดินบนน้ำได้นะครับทำยังไงนะคอมเมนต์บอกผมหน่อยใต้คลิปนี้นะฮะแล้วก็ ไอการฟาร์มครั้งนี้นะฮะมันยากมากๆสำหรับผมเลยนะครับเพราะว่าผลพระเนี่ยนะฮะ กว่าจะฟาร์มได้นะครับคือมันไม่ใช่ผลแบบที่ ศัตรูหรือว่ามอนตีเราแล้วมันทะลุอ่ะเข้าใจไหมคือมอนมันตีเราอ่ะมันตีแล้วมันเลือดมันลดอ่ะทุกคน นะฮะเนี่ยเห็นไหมคือแบบโดนตีเลือดก็ลดอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นมันเลยฟาร์มยากมากๆนะผมสำหรับผมในช่วงแรกๆนะครับแต่บอกเลยว่าช่วงหลังๆเนี่ยค่อนข้างที่จะฟาร์มง่ายพอสมควรฮะหลังจาก ปลดล็อก skill 1กับ skill 2นะพวก skill X กับ skill C นะครับถ้าปลดล็อกไปแล้วเนี่ยก็น่าจะฟาร์มง่ายนะครับจนสุดท้ายนะครับผมก็เลเวล 450 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอเอาไก่นี่แล้วกันมันไส้อุ้ยดูดิดูดิมันสู้กับผมมันสู้กับผมมันสู้กับผมนี่ไงมาดิกระโดดทับไปหนึ่งทียังไงฮะจังหวะนี้มาโอ้ยโดนส่วนหลังโดนส่วนหลังมาจังหวะนี้แปะอะ <coughs> สู้ไม่ได้นะครับนะเอาเป็นว่านะครับเราก็ ผ่านช่วงวินาทีที่โหดร้ายแล้วก็เลวร้ายมาได้นะครับเวล 450 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้นะครับเกาะต่อไปที่เราจะไปก็คือเกาะแห่งท้องฟ้านะครับหรือว่าสกายเปียนะซึ่งผมก็จะ เรียกได้ว่าอะไรอ่ะก็คือก็จะไปที่เกาะท้องฟ้านะครับโดยการซื้อเรือนะครับเพราะว่ามันไม่มีผลแสงที่จะพาเราบินไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องซื้อลำที่แพงที่สุดนะฮะไม่ ขออนุญาตเลยนะครับก็ขี่เรือไปเรื่อยๆครับระหว่างทางก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็ขอเล่าประสบการณ์นิดหน่อยนะครับเกี่ยวกับการเล่น Blox Fruits นะครับโดยที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากจะเล่น Blox Fruits โดยที่ไม่มีความรู้ไม่ได้ศึกษาอะไรเลยเหมือนผมนะครับก็ต้องบอกว่ามันค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับนะโดยการที่แบบไม่ได้ดู YouTube ไม่ได้หาข้อมูลไม่ได้อะไรเลยนะครับเพราะว่าการผจญภัยที่จะสนุกสนานหรือว่าจะเล่นแบบเงียบไปได้นะครับมันจะต้องแบบ ก็เล่นไปอย่างเงี้ยนะครับ แต่บางครั้งนะครับความรู้เนี่ยนะครับก็เกิดจากคนดูนี่แหละนะครับมาพิมพ์บอกผมนะใครที่อยากจะให้ผมไปทำอะไรหรืออยากให้ผมเล่นอะไรหรือว่าแบบอยากให้ผมแบบทำอย่างนั้นทำอย่างนี้สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยนะอย่าลืมบอกวิธีการทำด้วยว่าทำยังไงเล่นยังไงไปยังไงมายังไงนะคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับเพราะว่าผมเล่นแบบเรียวๆนะครับไม่รู้เรื่องเลยเล่นตาม quest มีอะไรให้เล่นก็เล่นไปนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะขัดใจหลายๆคนนิดนึงนะครับน่ะอย่างเช่นตรงเนี้ยโอ้โหกูขึ้นมาประมาณ10 นาทีแล้วแม่งขึ้นยังไงวะโคตรยากเลยนะฮะมันตกไปแล้วมันบินขึ้นไม่ได้มันผลแสงนะฮะช่วงแรกก็แบบจัดประหลัดบอกนะครับไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะว่าเอ้ยตรงนี้มันไปยังไงมันขึ้นยังไงนะครับผมก็เลยแบบกระโดดกระโดดแล้วก็ warp มานะครับ teleport มานะโอ้ยมันแรงจัดเลยมันตีแรงเทวะนะครับเวล 450 นะครับก็ฟาร์มที่เกาะสกายเปียหรือว่าเกาะแห่งท้องฟ้านะครับก็สังเกตดูวันที่ขวามือด้านล่างได้นะวันนี้วันนั้นวันที่ 22 เดือนธันวาคมนะครับก็ หลายวันแล้วนะครับหลายสัปดาห์แล้วด้วยนะครับก็ฟาร์มไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับถามว่ามันฟาร์มยากไหมช่วงแรกนะครับฟาร์มยากนะ ก็คือผลเราเนี่ยนะครับเราเป็นผลพระใช่ไหมผลพระมันก็แบบมันไม่ใช่สายแบบเขาเรียกว่าสายอะไรอะสายที่แบบ พวกผลควันผลไฟผลอะไรเงี้ยผลแสงเนี่ยที่แบบตีแล้วมันทะลุผ่านอะแต่ว่าผลพระเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นไงคือผลพระเนี่ยมันโดนตีแล้วมันโดน damage นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงแรกเนี่ยผมบอกตรงว่าฟาร์มยากมากนะครับจนสุดท้ายครับวันที่22ครับเดือนธันวาผมก็เลยเลิกฮะเลิกฟาร์มไปเลยนะครับตัดมาวันที่24เลยนะครับ23ผมไม่ได้เล่นนะ <laughs> นะครับวันที่24ก็เหมือนเดิมครับก็มาฟาร์มตรงเนี้ยนะครับก็ยังไม่รู้เลยนะว่ามันขึ้นยังไงนะครับตรงเนี้ยนะครับก็เลยแบบกระโดดขึ้นฟาร์มเหมือนเดิมนะครับเนี่ยโดดขึ้นไปโดดขึ้นไปอย่างเงี้ย ครับครับนี่ครับ ก็กระโดดขึ้นไปฟาร์มเหมือนเดิมไม่มีอะไรมากนะครับฟาร์มไปเรื่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งที่ ผมนะฮะได้ไปจุดหลายๆจุดเลยนะครับเอาตรงคือแบบฟาร์มเยอะมากนะครับแต่ว่าผมจะ time skip หรือว่าตัดไปเรื่อยๆนะเพราะว่าคือมันไม่ได้สำคัญอะไรเลยนะครับในการฟาร์มนะ แล้วก็ของที่ drop ได้เนี่ยก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปสรุปท้ายคลิปแล้วกันว่าผม drop อะไรบ้างนะครับนะ อันนี้ก็ฟาร์มไปก่อนนะครับไม่มีอะไรมากนะครับนี่เห็นไหมคือ skill มันฟาร์มยากมากนะครับ เอา skill ดาบ skill มีดอะไรเงี้ยผมอยากได้ดาบนะทุกคน ปกติเนี่ยผลพระผมเห็นเขา พวกที่มันมาตีผมมันใช้ดาบใช่ไหมใช้ดาบใช้หมัดอะไรเงี้ยนะครับคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าเล่นหมัดหรือเล่นดาบดีนะผมก็ยังไม่ชัวร์นะว่าจะเล่นหมัดหรือเล่นดาบนะ ใครรู้ว่าผลพระเนี่ยต้องเล่นคู่กับอะไรก็คอมเมนต์บอกผมได้นะ เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันไงผมก็ต้องอาศัยความรู้จากคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์นี่แหละนะครับนะมาสอนผมนั่นเองเนาะเพราะงั้นนะครับใครรู้อะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์บอกผมได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับในการฟาร์มก็ค่อนข้างจะยากนะดูดิคือแบบโดนตีเลือดก็บกเลือดก็บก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 อ่ะบกทีละ200-300นะครับนี่ครับ combo ยังไม่เป็นเลยอ่ะเอาง่ายๆผลเนี่ย <laughs> นี่มาเด้มาเด้ยังไง และก็มาถึงเลเวล 476 นะครับโอ้ ค่อนข้างยากเลยนะฮะผมยอมรับว่าผมเนี่ยไม่ค่อยอินกับเกมเก็บเวลนะเอาตรงคือผมเล่นแป๊บๆผมก็เบื่อแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนอาจจะไม่ค่อยเห็นคลิป Roblox ลงนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับคือไม่ค่อยอินกับเกมเก็บเลเวลแต่ก็จะพยายามเล่นให้ถึงที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนอยากให้ผมทำอะไรในเกม Blox Fruits เนี่ยนะครับหรือว่าใน map Blox Fruits Roblox เนี่ยนะคอมเมนต์บอกผมได้เลยผมยินดีทำให้นะครับนะเพราะว่าผมเองก็ไม่มีความรู้เหมือนกันว่าเอ้ยมันจะทำยังไงมันจะเล่นยังไงนะครับมันจะไปต่อยังไงเดินหน้ายังไงนะครับนะก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับตัด time skip มาเลยแล้วกันเนาะ478ครับทุกคนฮะ ฟาร์มอย่างยากนะฮะจนสุดท้ายก็ขึ้นมาเกาะที่2ได้แล้วนะครับนี่อันนี้ก็อยู่ยาวเหมือนกันนะครับเกาะแห่งท้องฟ้าเนี่ยก็น่าจะยาวจนถึงปัจจุบันเลยนะครับปัจจุบันก็จะอยู่ที่เกาะท้องฟ้าไม่ได้ไปไหนเลยนะฮะอันนี้เวล478 แล้วนะครับก็มาได้ถึงครึ่งทางแล้วนะครับนะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะยากพอสมควรนะสำหรับคนที่เล่นใหม่ๆแบบไม่มีความรู้ไม่ได้หาความรู้เลยนะครับผมเล่นก็เล่นแบบเนี้ยนะครับอาจจะเล่นขัดใจทุกคนไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็เล่นตามที่ผมรู้ก็ทำตามที่เขาบอกอ่ะเนี่ยแผนที่ทำตามเข็มทิศอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็จะมีอีกช่วงหนึ่งนะครับเหมือนจะเป็นช่วงล่าสุดเลยนะเมื่อประมาณ 2-3 วันที่แล้วนะครับผมก็ได้มีโอกาสนะครับไป live stream นะครับนี่นะอันนี้เป็น live stream ผมนะผมก็นั่งเล่นก็แงกๆนะครับก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ฟาร์มไปจนถึงเลเวลที่600นะครับนะ ก็มีน้องมาช่วยฟาร์มนะครับเป็นน้องที่ดูในไลฟ์สดนั่นแหละนะครับขอมาช่วยฟาร์มเนาะ ก็ผมไม่ค่อยได้ไลฟ์หรอกนะครับ Roblox เนี่ยผมส่วนมากผมจะเล่นแบบไม่มีความรู้สักส่วนใหญ่นะครับก็คือเล่นเล่นไปเรื่อยๆนะครับแล้วผมก็ drop ไอ้ตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นกระบองนะครับของเอเนลนะนี่ฮะ มีน้องมาช่วยฟาร์มก็ต้องขอบคุณน้องที่มาช่วยฟาร์มมากๆนะครับนี่ฮะผมก็ drop เป็นตัวของกระบองนะครับซึ่งไอ้กระบองอันเนี้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันทำอะไรได้ นะครับมันดีหรือเปล่าหรือไม่ดีอะไรเงี้ยคอมเมนต์บอกผมหน่อยใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ช่วงเวลาการฟาร์มนะครับก็จบที่เลเวล602ณปัจจุบันนี้ครับผมเลเวล602เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับ นะ ผมไม่รู้ว่าจะเดินหน้าต่อยังไงแล้วนะครับคอนเทนต์มันไม่มีแล้วนะครับคอนเทนต์มันจำเจมากๆเพราะฉะนั้นทุกคนคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยแล้วกันคลิปต่อไปทำอะไรดีแล้วเจอกันคลิปหน้าผมทำให้แน่นอนสวัสดีครับ